ช่วงเที่ยงๆของเมื่อวานนี้ มีลุงวัย หกสิบเก้า ปีคนหนึ่งเนี่ยยอมเดินเท้าจากบ้านมาที่สถานทูตเลยนะฮะ ห้าชั่วโมงด้วยกัน
ค่ะ อืม
แล้วพอมาถึงเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมครับเขาเอารูปฮุนเซนกับน้ำปลาร้าราดเลย
อา
หน้าสถานทูตเลยคุณผู้ชมครับนี่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเทวาเป็นอดีตโค้ชเทนนิสวัย หกสิบเก้า ปีครับก็ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยมีการบุกไปยังหน้าสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยครับที่ถนนประชาอุทิศนะฮะแล้วก็มีการนำรูปของนายฮุนเซนเนี่ยผู้นำของกัมพูชาเอามากางลงที่พื้นแล้วหลังจากนั้นนี่เขาก็เอาน้ำปลาร้าราดเลยคุณผู้ชมครับโดยนายเทวาเนี่ยเขาเปิดใจแบบนี้บอกเขาตัดสินใจเดินเท้าเปล่านะฮะมาจากบ้านพักย่านปากเกร็ดออกจากบ้านเนี่ยหกโมงเช้าเลยโดยมีเป้าหมายคืออยากจะประท้วงนายฮุนเซนครับที่มีพฤติกรรมเนี่ยจองหองนะฮะนี่คือสิ่งที่คุณเทวาบอกนะแล้วก็ชอบหาเรื่องประเทศไทยเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนก็ตั้งใจเดินเท้ามาประมาณห้าชั่วโมงจนกระทั่งมาถึงสถานทูตแล้วก็ทำอย่างที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ครับ
บอกความรู้สึก ยิ่งดูในโซเชียลโซเชียลยิ่งนั่นมาพี่โอ้โหเลย ถึงบอกมึงปากมึงเหม็นแท้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว โดนปลาร้ากู
ความรู้สึกเรารู้สึกยังว่าเขาทำอะไรกับเรา
เขาทำอะไรอ่ะไอ้ ไอ้ทำเขาทำเขาเองเขาไม่ได้ทำกับเราแต่บังเอิญเขาจองหองกับเรา ใช่ไหม เขาเลยทำของเขาเองแหละ แต่ที่นี่มันคือตัวเองทำตัวเองแล้วจะมาแบบจองหอง จองหองใส่
แต่ว่าหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จนะฮะตำรวจสน.วังทองหลางครับก็เลยมีการคุมตัวนายเทวาเนี่ยไปที่โรงพักไปตรวจสอบประวัติกันหน่อยนะฮะซึ่งนายเทวาเนี่ยให้การถึงความรู้สึกเขาบอกเขาเจ็บปวดมากจากเหตุการณ์เขาพระวิหารครับแล้วก็สถานการณ์ชายแดนล่าสุดนี้นะฮะยืนยันว่าตัวเขาไม่ยอมให้กัมพูชามาอ้างสิทธิพื้นที่ทับซ้อนง่ายๆแน่นอนหลังจากมีการสอบสวนหลายชั่วโมงทางสถานทูตเองเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีนะฮะตำรวจก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับนายเทวาไปในข้อหาก็คือทิ้งสิ่งของบนทางเท้าครับก็ปรับเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทเนื่องจากเจ้าตัวเองเนี่ยมีเงินติดตัวเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเท่านั้นนะฮะก่อนจะมีการปล่อยตัวให้กลับบ้านทีนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่านายเทวาคนนี้เนี่ยเคยบุกไปปาน้ำปลาร้าที่หน้าสำนักงานกกต.เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี หกหก มาแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นไปเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงความไม่พอใจในการทำงานของกกต.ชุดดังกล่าวจนกระทั่งปี หกแปด ก็มาก่อเหตุอีกรอบหนึ่งนะฮะ